ค่ะอ๋อ พอดีเนี่ยมาเที่ยวบ้านน้องใช่ อยู่คนเดียว
พี่เอิร์ธล่ะ
อะไรนะ
พี่เอิร์ธล่ะ
อ๋อ อยู่บ้าน
อ้าว
อ๋อไม่มีอะไร
มาแค่นี้ก็ต้องคุยกันเนาะ
เสียงน้อง อ๋อ
อ๋อหยิบก่อน
โอเค ก็ดีค่ะก็เรื่อยๆนะก็ทำไมคิดถึงเหรอ
เฮ้ย
ค่ะ
อย่าพัง
อ๋อขอโทษอ๋อ
คืนอะไรขนาดนั้นเหมือนเพิ่งคบกันใหม่
ไม่ <laughs> น้องเขาแซวเฉยๆว่าเขินแรงไปหน่อยก็พี่บอกคิดถึงหนู
ๆอะไร ผมไม่ใช่พี่เอิร์ธอะไร
โอ้ ย โอเค ก็ พรุ่งนี้เหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนว่าจะบอกแม่ว่าไงดีว่าจะออกไปข้างนอกเพราะว่า แบบเออช่วงนี้เที่ยวบ่อยไงแล้วแบบแม่ชอบว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยู่บ้าน อ่าโอเคก็ กลางคืนเลยเหรอกลางคืน กลางคืนมันจะดีเหรอเป็นผู้หญิงผู้ชายออกมาเจอกันอะ <laughs> ฮะ
คุยกับใคร พี่แพรว คุยกับใคร
อ๋อเพื่อนเพื่อน
ใช่เปล่า
เพื่อนเหรออ๋อไม่น้อง
แล้วพี่เอิร์ธรู้ปะเนี่ย
น้อง อืม อ๋อน้องมันชอบห่วงเฉยๆน้องเขาปั่นไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกโอเค
คุยกับใคร
โอเคพี่ไปก่อนนะพี่กลับบ้านละ
อะไร
อะไรอ่ะไม่พี่ว่าพี่จะค่ะหืม
ผมบอกพี่เอิร์ธนะ ผมบอกพี่เอิร์ธนะทำไมบอกผมอ่ะ
เอ้ย
คุยกับใคร
ก็คนรู้จักกันแหละ
เอาดีๆทำไมต้องนัดเจออะไรล่ะแล้วพี่เอิร์ธถ้าพี่เอิร์ธรู้บ้านแตกนะบอกให้พี่เอิร์ธเขาอุตส่าห์แบบไม่ยุ่งกับใคร
คนรู้จัก เอาหน่ากำไรชีวิตไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยพี่คุยกับคนอื่นจริงเหรอ
เออ
ก็แค่คุยเฉยๆแล้วก็กินข้าวแต่ไม่ได้ไปไหนต่อ
แล้วเมื่อกี้บอกจะนัดไปไหน
ก็กินข้าวไง
พี่เอิร์ธเขาไม่สนใจก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องผู้หญิงนะเขาก็อยู่บ้านทำมันนู่นนี่เขาไปทั่ว
กำไรชีวิตหน่อยช่วงหนึ่ง
อืมไม่ดีอะค่ะพี่
เออ
เออไม่เป็นไรหรอก
แต่ไม่ดีหรอก
เออเอาก็แค่วันเดียวแล้วกันหลังจากนี้สัญญาเลยว่าไม่มีอะไรละโอเคขอบใจมากพี่แค่ยืมสถานที่
เอาดี
เออพี่แค่ยืมเฉยๆพี่แบบอยู่บ้านอุดอู้ก็รู้ว่าหูเออแม่วันๆผูกอยู่แต่กับอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวพระเครื่องเดี๋ยวทำเพลงเดี๋ยวกัญชาอย่างเงี้ย
ๆไม่แต่
แกเข้าใจไหมว่าพี่ก็เหนื่อยพี่ก็เครียดพี่ก็อยากได้แบบว่าใครสักคนหนึ่งที่มาคอยรับฟังพี่คือแบบทำให้พี่หัวเราะบ้าง
เข้าใจ แต่ว่า เออ อ้าย
ใจ ฟูขึ้นมาบ้าง
รู้แต่ว่าทำอย่างนี้มันไม่ดีหรอกเชื่อผมเถอะถ้าจับได้มามันจะยากพี่ถ้าพี่เอิร์ธจับได้มาปุ๊บ
พี่
อยู่บ้านอยู่กันไม่ได้เลยนะ
งั้นพี่ก็ต้องอยากให้เอิร์ธจับได้เต้ยก็ต้องห้ามบอก
มันไม่ใช่อย่างนั้น
พี่จะเอาอย่างนี้จริงว่ามันไม่ดีหรอกเออ
เออมันต้อง เลิกคุยไม่ใช่แบบแอบคุยจนไม่ให้เขาจับได้
ก็ใช่ไงก็พี่เลิกคุยแต่ว่าเจอกันพรุ่งนี้ครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะไม่คุยอีกเลย
อ่ะแล้วแต่พี่นะผมไม่รู้นะ
พี่ครั้งเดียวมัน
ไม่รู้นะ
ถ้าว่ามันพลาดมามันก็จบอะ
เอาโอเคสัญญาไม่มีอะไรละครั้งเดียวพรุ่งนี้ไปกินข้าวกับเขาเฉยๆโอ้โหรู้ป่าวว่าเขาแบบว่า
ไม่รู้
แบบเออหล่อมากเขาล่ำมากเขาดำด้วยพี่ชอบผู้ชายผิวดำมาก
ไม่รู้อะถ้า
ก็พี่เอิร์ธเลย
พี่เอิร์ธข่าวมั้ง
มันดำอะพี่เลยเอามาแต่ว่าตอนนี้มันไม่สนใจพี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่กินข้าวเสร็จพี่มาหานะขอบใจมาก
ไม่รู้อะ
จริงจังวะเนี่ย
ไม่รู้อะถ้าสมมติถ้าผมเจอพี่เอิร์ธก็นั่นแหละ
วันนี้แพลขอแนะนำเว็บเกมดีๆที่ไม่เคยโกงใครอย่าง @WDG1 เล่นง่ายได้เงินจริงแถมมีเกมให้เลือกเล่นมากมายเลยนะคะที่สำคัญแจ็คพอตแตกง่ายง่ายโบนัสก็ให้โคตรดีเลยค่ะสมัครสมาชิกวันนี้ได้ลุ้นหมุนวงล้อพารวยฟรีมูลค่ากว่า10,000 บาทเลยนะคะทุกคนสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็เว็บนี้การันตีไม่โกงเรื่องเงินอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ add ไปได้เลยค่ะที่ @WDG1 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ
อ้าวเต้ยวันใหม่
เอิร์ธ
ฮะ
นี่จะบอกอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
ว่าไงว่าไงจ๊ะ
นี่จะบอกอะไรพี่เอิร์ธ
ฮะ
จะบอกอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่คุยธุระเหรอ
ขอกินน้ำหน่อยนะ
เอาธุระก่อน
อ่า
ฮัลโหล
จะบอกดีเหรอ
ก็ต้องบอก พี่เอิร์ธมา เลยเนี่ยผมมีอะไรจะบอก
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขานะพี่
โอ้เจอถ้ารู้ทีหลังเดี๋ยวบ้านแตกไม่รู้นิสัยพี่เอิร์ธอีก
แป๊บนึงเฮ้ย
พี่เอิร์ธ
ใช่ฮะพี่อยู่บ้านน้อง
มีอะไร คุยกับใคร
น้องอีฟ
ฮะ
คุย
น้องอีฟ
ทั้งคู่เลย
น้องอีฟ
ยิ้มไหน
ไอ้ดี
น้องอีฟ
กูมีอะไรจะบอก
น้องอีฟปีสอง พี่เจอเลยเมื่อตอนเย็นหลังมอ
หัวจะปวดเลยเมื่อกี้
ไม่มีอะไรแล้ว
แป๊บนึงพี่อยู่บ้านน้องแป๊บนึงแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งวางสายนะเอาอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
ไม่มีอะไร
เอ้ยไม่มีอะไรน้องเขาก็ทักพี่เฉยๆมาบ้าน
พอกัน
ไป
น้อง
คุยกันนู่นคุยนี่คุย
อืม
พอกัน จบปล่อยเรื่องของเขาให้เขาจับกันเอง
อืม พี่แวะมาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะ
เออ
อ๋อ
ไม่มีอะไรแล้ว
เหรอ
พูดเล่นเฉยๆเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก
จ้าจ้าแล้วเดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่ไปหา พี่ไปหา
เอาไง
ก็ไม่ต้องบอกอะ
ไม่เราอะเอาไง
ไม่รู้อะไร
ไป
คนนู้น
คุยกับพี่ปองมั้งอะ
ไอ้กูคุยกับน้องดีก่อน
เออโอเคไป
เออ เออ